นี่ค่ะ เอาอีกแล้วค่ะ เอาอีกแล้ว มีอีกแล้ว มีมหกรรมอีกแล้ว มีอีกแล้วก็สิมีหยังเป็นไปได้ล่ะ ก็มีมหกรรมแข่งตะกร้ออีกแล้ว แต่ว่าบ่ได้แข่งอยู่ไกลค่ะ อันนี้ก็แข่งอยู่ใกล้ๆบ้าน แต่ว่าอยู่คนละอำเภอ อยู่คนละจังหวัดหม่องที่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำสิไป แต่ว่ามันบ่ได้ห่างจากบ้านที่เจ้าของอยู่เด้ก็สิอยู่บ้านโนนทอง แต่ว่าขึ้นตรงเป็นจังหวัดอุดรอำเภอโนนสะอาดจังซี่นะ บ้านนี้นะเป็นหมู่บ้านน่าสิเป็นหมู่บ้านของพี่พันธุ์พาเลาะน่ะ เพิ่นก็บอกเมียวางได้ฮู้บ่ มันบ่ไกลเธอให้ฉันไปซะเนาะเนาะเนาะให้ฉันสมัครไปซะเนาะ ฉันก็เลยว่าเออๆไปก็ไป แล้วมีการวางได้ฮู้บ่หญิงก่อนสิไปน่ะ ฉันก็บ่ได้ไปเบิดมื้อเบิดค่ำดอกเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเดี๋ยวฉันก็เที่ยวมาหาลูกเดี๋ยวกันเที่ยวมากินข้าวเที่ยงเขานั่นเขานี่คำว่าเที่ยวไปเที่ยวมาเบิดมื้อเบิดค่ำก็แปลว่าไปเบิดมื้อเบิดค่ำมิดอิ่มซิมค่ะหาโมงแลงจะค่อยมา <laughs> ก็ตั้งแต่คลิปที่เขาไปก่อนหน้านี้แม่นบ่ก็มีหลายคนมาบอกว่ายายอย่าว่าเขาถอมันเป็นแนวที่เขามักให้คิดว่าเออที่เพิ่นที่โตจังซี่นะเออโอเคฉันก็คิดจังซั่นล่ะคันฉันบ่คิดจังซั่นนะฉันบ่ให้ไปด้วยซ้ำค่ะเตะตะกร้อฉันบ่ให้ไปจักเม็ดเลย <laughs> แต่ว่าอันนี้ฉันก็ยังมีให้ไปอยู่แต่ว่าในการไปนั่นต้องไปแบบว่าสัมมาภาควรบ่แม่นว่าไปลังไปเลยเล่นก็เล่นได้เข้าใจอยู่ว่ามักแต่ว่าบ่แม่นว่าเล่นหัวลิกหัวแหลมเล่นบ่ฮู้จักเวลาเวลาบ่ฮู้จักแลงจักง่ายบ่ฮู้จักลูกจักเต้าแบบนั้นก็บ่โอเคเด้แต่ว่ามื้อนี้ฉันก็ปล่อยนางไปโดยบ่โทรนำโทรตามเลยเด้อ๋อเว้าไม่เว้าผิด <laughs> ฉันโทรอยู่รอบนึงค่ะโทรประมาณห้าโมงแลงนี่ล่ะมื้อนี้นางไปแม่นบ่นางก็กลับมาช่วงห้าโมงแลงค่ะเพราะว่าหยังติที่แรกเนาะเพิ่นก็บอกอยู่ว่าถ้าฉันบ่ชนะหรือว่าบ่ได้เข้ารอบน่ะฉันก็สิกลับตะเวนอยู่แต่ว่าถ้ามันชนะหรือว่าเข้ารอบมันก็ต้องเตะไปเรื่อยๆจังซี่นะเออฉันก็เลยบอกเออโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเออหญิงก็มีหลายคนถามฉันเข้ามาเนาะยายเจ้ากับแม่ย่าเจ้าน่ะเป็นแม่กับลูกกันแม่นบ่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำเป็นลูกเขยแม่นบ่เพราะว่าหยังติหน้าตาเจ้ากับแม่ย่าคือคือกันคักแน่แท้เออแม่นหญิงฉันเป็นลูกสาวเล่าบ่ก้อนแก้วก้อนคำเป็นลูกเขย <laughs> อย่าว่าแต่หน้าตาคือกันเด้อย่ามไปไสมาไสหรือว่าย่ามออกจากบ้านหรือว่าไปนั่นโน่นนี่เด้อแม่ย่าฉันเล่าสิบ่ค่อยโทรหาลูกชายแล้วได้หญิงแล้วสิโทรหาแต่ฉันเพียเอาจริงๆบางที่ก็จนว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำมันน้อยใจเอาจนลูกชายน้อยใจวางได้หูบ่ซุมื้อนี้กูว่าแม่นลูกแล้วย่ามมีธุระปะปังย่ามมีนั่นโน่นนี่โทรหาแต่เมียกูได้สูว่าซั่นว่าเนี่ยล่าสุดลูกชายน้อยใจแม่แล้วนึง <laughs> ณเวลานี้ก็ถึงเวลาข้าวเที่ยงนักกีฬาก็ต้องพักยกค่ะพักยกกินหยังวาตีกับเมนูเส้นคือเก่ากินก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวตามบ้านนอกเฮาเด้อหญิงเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ว่าใส่ซอสพริกอยากสิบอกว่าแซ่บบ่คักนี่ล่ะสูตรเก่าสูตรดั้งเดิมของภาคอีสานเลยต้องกินก๋วยเตี๋ยวใส่ซอสพริกเท่านั้นค่ะมันจังสิเข้ากันแล้วมันก็จังค่อยแซ่บตอนนี้กลับมาอยู่บ้านก็เฮ็ดให้ทั้งสองคนนะอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดอีหยังที่เจ้าของอยากเฮ็ดมากขึ้นกระทั่งอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็เลี้ยงเตะตะกงตะกร้อนั่นล่ะฉันก็คือกันอยากเฮ็ดอีหยังฉันก็ได้เฮ็ดค่ะบ่ต้องแบบว่ารอวันหยุดรอช่วงเทศกาลคือตะกี้จังซี่นะบ่ต้องรอลางงลางานยากอยากเฮ็ดหยังอยากไปตอนใดก็ไปได้เลยนี่ล่ะเขาถึงบอกถึงว่าเป็นงานอิสระอิสระอีหลีพวกฉันมาอยู่น่ะแต่ว่าถามว่าเมื่อยกว่าเก่าหลายเท่าบ่ก็เมื่อยกว่าเก่าค่ะเพราะว่าหยังตีงานที่พวกฉันเฮ็ดมันก็บ่เป็นเวลาเวลาแล้วอีกอย่างมันก็อยู่ซื่อๆบ่ได้ค่ะแล้วที่พวกฉันออกมานะก็มีไทบ้านมาลากจากจ่ายถามข่าวถามข่าวถามตลอดเลยได้ถามอ้ายก่อนแก้วก่อนคำพากันออกมาพากันออกมาอีหยังออกงานทั้งสองคนมาเฮ็ดอีหยังนี่แล้วเปิดบริษัทเปิดบริษัทขายอีหยังเฮ็ดอีหยังออกมาก็มาเฮ็ดธุรกิจทุกอย่างค่ะทุกอย่างเกี่ยวกับออนไลน์ที่ได้เงินเปิดบริษัทคือกันก็เปิดบริษัทเพื่อสิ่งนี้ล่ะทำธุรกิจออนไลน์หาเงินทางออนไลน์ทุกอย่างค่ะก็คือเว้าตรงๆเอาง่ายๆว่าเฮ็ดบริษัทเปิดบริษัทหากินนำปากเจ้าของนะ การเล่นตะกร้อของอ้ายก้อนแก้วก้อนคำนะหญิงตั้งแต่หูจักกันใหม่ๆเนาะที่แรกเนาะฉันก็เบิ่งก็เบิ่งคลิปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ในวิดีโอใน Facebook นางเด้ฉันก็บ่คิดว่านางสิมักเป็นชีวิตจิตใจสิเตะเอาเป็นเอาตายแบบนี้ฉันคิดว่าแบบว่านางก็สิเตะเล่นๆจังซี่นะที่ไหนใดโอ้ยมักเข้าเส้นเลือดเลยค่ะแล้วตอนมักกันใหม่ๆจีบกันใหม่ๆก็มองวางใดหูบ่อุ้ยมันเท่บ่คักว่าซั่นว่าการเตะตะกร้อ <laughs> แต่ซุมื้อนี้ติมันสิไปอีหยังกระดอกกระเดียมันสิมักคักกระดอกกระเดียแท้หึไปเอาตะกร้อเป็นเมียโลดพุ่นแล้วค่ะบ่ดอกบ่ดอกซุมื้อนี้ก็เริ่มชินแล้วปล่อยให้เขาไปบ้างอะไรบ้างตะกี้น่ะนะหญิงเอ้ยสเต็ปการเตะตะกร้อของนางนี่โอ้ยกระโดดค้ำปิ้นค้ำปิ้นพุ่นเด้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ได้แต่เสิร์ฟอย่างเดียวค่ะเพราะว่ายังตีตอนนี้น้ำหนักตัวมันเริ่มเกินแล้วค่ะเกือบสิแปดสิบแล้วมันหนักดามันกระโดดบ่ขึ้นดอก <laughs> แต่ก็มักเตะคือเก่าหลังจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ตอนแลงค่ะเพิ่นก็สิมาฉลองกันค่ะบ่รู้ว่าได้แชมป์บ่ได้แชมป์นะฉันก็บ่ได้ถามแต่ว่าก็สิพากันมากินพากันมาฉลองแบบนี้แหละเมนูที่กินที่ฉลองมื้อนี้ก็คือลาบเป็ดค่ะอู้เป็นตาแซ่บบ่คักแห่งตานี่เทเลือดจวกลงไปว่าอีนี่น้ำลายแตกค่ะ <laughs> แต่ว่าก่อนที่สิมากินลาบเป็ดอ้ายก้อนแก้วก้อนคำเพิ่นก็กลับไปเฮียนก่อนเด้ไปหาลูกหาเมียแล้วก็ไปบอกว่ามื้อแลงขออนุญาตไปกินลาบเป็ดเด้อกลับบ่เกินสามทุ่มดอกอีนี่ก็ตาขวางลึกจึกใส่แล้วก็บอกว่าโอเคโอเคจ้าแล้วก่อนสิไปแม่นบ่แม่ย่าก็บอกว่าการไปกินข้าวอยู่เฮียนผู้อื่นจะได้ก็ต้องเอากระติบข้าวพายไปนำเด้อว่าซั่นว่าเพิ่นแต่งให้ลูกชายพอเราฮู้ว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำสิได้ไปกินข้าวเฮียนเพิ่นแม่นบ่เราก็ปับแปะฟ้าวนึ่งข้าวฟ้าวอุ่นข้าวไว้ท่าลูกชายเลยเด้นี่ละบอกเลยความน่ารักของแม่ย่าฉันนะเราส่วนทุกคนค่ะภายในครอบครัวน่ะแต่ว่าจ่มเก่งนี่จ่มเก่งคักแต่ว่าว่าแตาลูกเต้าบอกเฮ็ดหยังเราเฮ็ดนำเบิดขอให้แนะนำอีหยังเราเราเฮ็ดนำเบิดซุอย่างเลยเด้ล่ะคือความน่ารักของแม่ย่าฉัน
นี่